อยู่ไหน ตู้เย็น ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันช่วงวันหยุดนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาเบลก็กวาดบ้านหุงข้าวหุงน้ำไว้รอเด็กๆตื่นนะคะ พอเด็กๆตื่นก็พากันมาเดินเก็บผักอยู่ในสวนนะคะ เบลปลูกผักชีลาวไว้เยอะมากเลยทุกคนด้านล่างเนาะด้านบนยังไม่ได้ปลูก แต่ว่าปลูกแค่ด้านบนเท่านั้นนะทุกคนก็เริ่มโตแบบพอเก็บกินอ่อนกันละงามเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าแบบเราเอาไปแบบว่ากินสดๆคู่กับขนมจีนอ่ะเป็นเครื่องเคียงอู้ยมันหอมทะลุทะลวงมากเลยนะคะทุกคน วันนี้เบลก็จะเก็บผักชีไปผัดใส่ไข่ให้เด็กๆกินกับข้าวน้องเบลหุงข้าวไว้ แล้วก็จะพาเด็กๆมาเก็บมะเขือเบลเก็บผักมาแล้วตั้งแต่เช้าจะมีผักคะน้าแล้วก็ผักกวางตุ้งดอกนะทุกคน แล้วก็จะมีนิดหน่อยเป็นผักบุ้งแล้วก็จะเอาใส่มะเขือเข้าไป ใส่แครอทเข้าไป แครอทนี่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ เพราะว่าเพื่อนมาทำกับข้าวกินวันนั้น มันเหลือแครอทอยู่อันนึงนี่แหละทุกคนเบลก็เลยมาผัดให้ลูกกินซะเลยค่ะ อันดับแรกเราก็ล้างผักให้เขาทำความสะอาดให้เขาเรียบร้อยก่อนนะทุกคน แล้วเราเบลก็จะเอา อ่าผักชีลาวเนี่ยมาหั่นให้มันเล็กๆเนาะโอ้เห็ดไปก็คือหอดย่ายไปค่ะทุกคนค่ะ หน้าหนาวมานี่ผักชีลาวออกเยอะๆนี่ถ้ายายเบลปลูกนะลำมันอะใหญ่มากทุกคนต้นมันจะใหญ่กว่านี้อีก ไม่รู้ทำไมเบลปลูกผักชีลาวทำไมมันสั้นมันหรือว่ามันต้องใช้เวลาระยะเวลานานกว่านี้ไหมมันถึงจะโตกว่านี้ หรือแค่นี้เรากินเขาเร็วเกินไปไหมไม่รู้ว่ายายทำให้กินแบบต้นอย่างใหญ่แล้วแบบหอมมากทุกคนขัวใส่ไข่แล้วก็ใส่น้ำอ้อเจาะนะทุกคนแบบใส่น้ำนิดนึงอ่ะใส่น้ำขลุกขลิกอ่ะจะมันจะแบบได้อรรถรสมากกับข้าวเหนียวนะคู่กันคู่กัน เวลาทำกับข้าวไปทำช้าๆนะทุกคนขนาดทำแค่ผัดผักแล้วก็ผัดไข่ใส่ผักชีลาวนะเด็กๆก็ไปพากันไปเล่นรอแล้วก็เดินมาแม่เสร็จยังแม่เสร็จยังเดินมาถามอยู่นั่นแหละสงสัยหิวข้าวทุกคนกว่าเราจะรดน้ำผักเสร็จก็นานเนาะก็เห็นว่าลูกยังไม่ตื่นเบลก็รดน้ำผักเฉยพอรดข้างหลังเสร็จใช่ไหมเด็กๆเขาก็ตื่นแล้วก็วิ่งตามเบลกันทั้งสองคนเลยเดินออกมาพร้อมกันเลยนะพี่กับน้องไงทุกคนค่ะก็มาเรียกเราแบบเออแม่ตื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันดับแรกถ้าเราตื่นก็ต้องไปเข้าห้องน้ำกินน้ำอะไรเรียบร้อยนะถ้าเราได้กินน้ำตอนเช้าๆจะทำให้เราแบบรู้สึกดีนะทุกคนเบลจะบอกลูกตลอดเลยไม่มันเป็นแบบตามสัญชาตญาณมั้งแล้วตอนนั้นนะพี่อดินเคยป่วยเป็น อ่าเขาเรียกลำไส้ลำไส้ลำไส้ที่ว่าอ่าอุจจาระอ่ะทุกคนที่มันแบบเขาแบบอึไม่ออกอ่ะอึออกไม่หมดอ่ะนั่นแหละก็เลยเป็นแบบว่ามันอุดตันแล้วมันทำให้แบบมีของเสียสะสมเยอะมันเลยก็แบบทำให้ลูกป่วยโดยที่แบบไม่มีสาเหตุเลยนั่นแหละก็กว่าจะค้นหาสาเหตุเจอพี่ดินก็แบบจนปากเขียวอ่ะทุกคนนึกว่าลูกติดโควิดแต่ที่ไหนได้ลูกเป็นแบบเกี่ยวกับลำไส้นี่แหละเพราะว่าลูกคนแรกเนาะเบลก็ยังเอาลูกเข้าห้องน้ำไม่เป็นใส่แต่แพมเพิร์สแล้วมันก็แบบว่ามันมันมันไม่สุดอ่ะทุกคนมันก็พอมันไม่สุดมันก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆๆๆใช่ไหมมันก็เลยยากต่อการดำรงชีวิตนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะพอพอเจอสถานการณ์แบบนั้นอ่ะอดินไปเยี่ยวนะอย่าแบบว่าอ่านี่เข้าห้องน้ำนะ <laughs> อะไรเงี้ยตื่นขึ้นมากินน้ำนะต้องบอกลูกทุกครั้งทุกครั้งแบบเป็นประจำบอกลูกแบบนี้เสมอพอเรามีประสบการณ์ลูกคนแรกที่เราเลี้ยงมากับมือทุกคนพอมีน้องอนนาใช่ไหมก็แบบไม่ค่อยยากเลยอนนาก็มาเข้าโรงเรียนอยู่ที่นี่เนาะประมาณสามขวบก็ก็แบบทำเป็นทุกอย่างที่โรงเรียนบ้านเราโรงโรงเรียนที่อยู่น้องอนาไปปัจจุบันนี้แหละนั่นแหละก็สอนน้องอนาดีมากเลยนะทุกคนแล้วก็แบบ ทำเป็นทุกอย่างเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยคือไม่ต้องให้เราไปยืนเฝ้าแต่ตอนเลี้ยงพี่อดินน่ะก็คือคนแรกมันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่รู้นู่นรู้นี่เนาะพอคนที่สองมาก็คือจัดเต็มเลยสิมารูปแบบใดหูเบิดแต่ว่าคันอยากถามว่าอยากมีลูกคนที่สามไหมบัวเด้อค่ะเบลกำลังเป็นสาวเบลกำลังเป็นสาวเบลจะไม่เป็นมีเป็นแม่พันธุ์เด็ดขาดค่ะเบลจะไปหาเหรียญบาวถ้าเมื่อได้ลูกเบลใหญ่ <laughs> เบลหั่นผักหั่นอะไรเรียบร้อยก็ทำกับคงกับข้าวเนาะผัดผักทุกคนเป็นผัดผักรวมนี่แหละก็เอามาผัดผักทุกอย่างที่เรามีเราก็เอามาผัดรวมๆกันแล้วก็มีผัดไข่ใส่ผักชีลาวนะคะหุงข้าวร้อนๆแบบอุ้ยอร่อยมากพี่อดินถูกใจทุกคนถูกใจเมนูอ่ะผัดผักชีลาวใส่ไข่แซ่บมากไม่รู้ทำไมนะเขาถึงชอบเพราะว่าบางเด็กบางคนไม่ชอบกลิ่นมันนะทุกคนกลิ่นมันแรงแต่ตอนที่เบลท้องน่ะเบลชอบมากแกงแกงอ่อมใส่ผักชีลาวนะทุกคนหิวแบบอยากกินอยากกินตอนท้องไปหาซื้อมันไม่มีก็ไปหาซื้อจนได้อะผักชีลาวอยากกินมากเอาใส่นิดๆหน่อยๆก็หอมแล้วแล้วอาหารที่เราเคยกินตอนเด็กอะตอนที่เราท้องเราก็อยากกินอยากกินอันไหนยายทำให้กินเบลแบบระลึกได้เบลก็ทำกินแบบทุกวันแตงกวาผัดไข่ผัดผัดผักชีลาวใส่ไข่เนี่ยแกงอ่อมเลยอู้ต้องมีทุกมื้อต้มปลาแดกนี่หอมคัก
หนูเอาปลาแล้วก็เอาอันนี้
หนูเอาปลาหนูไม่เอามะเขือ
ไม่ใส่เยอะๆเลยนะ
ว้าวแครอทไหม
เอาครับ
หนูไม่เอาให้หลอด
โอเคเหรออันนึง
หนูเอาให้หลอดอยู่
แล้วก็เอาปลาด้วย
เอาให้หลอด
อ๋อหนูเอาแครอทด้วย
ไม่หนูเอาปลาด้วยนะ น้องใกล้หมดแล้วเนี่ย อันนาตักแบบนี้กินเลยเหรอ
น่าเอาไข่ไหม
เอาเอา
หนูขอปลาเยอะๆเลย
ให้จิ้มจิ้มให้หน่อยจิ้มจิ้มไหม
อืมอืม
เอาเอาเรามีแล้วไง วางไว้นี่ นี่หนูขอปลาเยอะๆเลย
อืมอืม
เอากลางออกด้วย
อืมไม่ค่อยมีเก้า
อะ อันไหนมันมีก้าง
แม่ก็ออกให้แล้ว
อืม
อ๋อ
โอเค พอละ
น้าหนูเอาปลา
โอเค
ไม่เป็นไร ไหมไม่ไหม
เอาเอาเอา
เอาอีกไหมป่ะ
ไม่เอา
กินกินผักป่ะ
หนูชอบแค่ผักอันนี้
โอ้ผักสี เอาอีกไหมแม่จะไปล้างมือ น้าข้าวไหม
หนูไม่เอาละปลา
น้าข้าว
อะไร
เอาข้าวไหมคะ เดี๋ยวนะ
โอเค
ไม่กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปแปรงฟันเหรอ
นะคะอาหารกินมันโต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 ด้วย
ก็ไปดูโทรศัพท์เหรอแม่
เดี๋ยวดูเดี๋ยวค่อย
โอเค
ส่งกินไม่ได้
อืม
แม่อิ่มแล้ว
โอ้ยยังกิน ปลาให้หมดก่อน อืมอืม อืมเนาะมันจะแข็งแรง อืม
แม่อิ่มแล้ว
อ่ะ อยากแข็งแรงมาก
หนูกินน้ำ
หนู ผมอยากได้แข็งแรงมาก กูต้องมีอันนี้ใหญ่
อืม อืมกล้าม
หนูต้องมีกล้ามใหญ่ ที่สุดในโลก
อืม
ถ้ามีกล้ามใหญ่อายุเท่าไหร่
ฮะ
ถ้ามีกล้ามใหญ่อายุเท่าไหร่
พ่อพี่เหน่งอ่ะสิบห้า
ฮะ สิบห้าเหรอ
อืม
แล้วพี่ตังมีไหม
ฮะ
พี่ตังอ่ะ
อีกสองยังไม่มี
อืม พ่อสามหนูจะไปเรียนกับพี่ตัง
ยังกับพี่ตังอ่ะ
อืม พ่อสามหนูเรียนกับพี่ตังนะ
อืม โรงเรียนพี่ตังใหญ่
อืม ถ้าหนูอยู่มหนูจะไปเรียนกับ พี่
อันนี้
อืม
มันแข็งว่ะ
อืม
วันนี้ทานข้าวทานอะไรเสร็จเรียบร้อยเบลก็กวาดบงกวาดบ้านถูบ้านเนาะทุกคนแล้วก็เอาผ้าออกมาตากนะคะ แล้วก็เบลก็มาเข้าสวนเอาจอบมาจัดแจงใหม่เพราะว่าไอ้ไม้ที่ว่าเราเสียบไว้อะมันหลุดใช่ไหมเบลก็เลยมาทำใหม่พอได้ใหม่มันก็เริ่มแบบทนทานไม่หลวมแล้วเราก็จะมาดายหญ้าตรงเนี้ยหญ้าตรงเนี้ยโดนน้ำบ่อยทุกคนน้ำที่ว่าเราล้างจานมันไหลลงมาเนาะมันก็แบบว่ามันแบบซึมน้ำซึมเข้าไปในดินน่ะหญ้ามันก็เกิดขึ้นมาเร็วมากค่ะทุกคน <laughs> เออเราก็ต้องมาทำความสะอาดด้านหลังสักนิดหน่อยนะคะ เวลาวันว่างๆก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละเบลไม่ค่อยแบบว่าซีเรียสกับการออกไปข้างนอกหรอกทุกคนวันไหนที่แบบเทศกาลเพื่อนมาโอเคเราก็อยู่กับ enjoy กันไปสักวันสองวันเนาะอยู่ที่วัยด้วยมั้งมันโตแล้วมันก็ไม่ได้แบบว่า ต้องแบบว่าต้องไปเพื่อนตลอดทั้งวันน่ะเบลมีความสุขที่เบลได้เข้าสวนอยู่กับเพื่อนเบลก็มีความสุขอยู่กับแบบว่าอ่าครอบครัวก็มีความสุขนะแต่ที่มากๆที่สุดตอนนี้ก็คือเข้าสวนมีความสุขมากทุกคนเป็นอีกอย่างที่แบบ Amazing จะคล้องมากๆเลย ได้เดินดูหยิบนู่นจับนี่อยู่ในสวนมันก็มีความสุขเนาะมันช่วงเนี้ยมันเป็นหน้าหนาวหน้าแล้งเนี้ยหญ้ามันก็จะไม่ค่อยขึ้นเยอะถ้าเป็นหน้าฝนอ่ะเราก็จะตัดหญ้าตัดอะไรนะเพราะว่าถ้าดาวดาหญ้าก็คือสิบ่สูมันดอกค่ะ ต้นมะเขือเทศที่เบลปลูกไว้ก็เริ่มชูคอขึ้นมากันเยอะมากแล้วที่เบลยกกระถางออกนะทุกคนมันมีปลวกอยู่ข้างล่างอ่ะเบลยกขึ้นมาเบลรู้สึกว่าเอ้าทำไมพื้นดินมันแบบแบบยุบลงอ่ะทุกคนพอไปยกกระถางขึ้นมาดูอ้าวปลวกเต็มเลยข้างใต้นะเบลก็เลยยกออกเดี๋ยวจะหาอะไรมาลองนี่ทุกคนเอาอิฐมาลองมันจะโอเคไหมมันจะกินอิฐไหมกินอิฐด้วยไหมปลวกอ่ะมันเจาะอิฐเข้าไปหรือเปล่าเบลไม่แน่ใจเลยเดินดูมุมนั้นแล้วก็เดินดูมุมนี้ทุกคนเบลเอาเชือกฟางที่ยังเหลือนะคะเอามามัดตรงที่ว่าอ่าเขาจะเลื้อยขึ้นไปเนาะก็พยุงให้เขาเลื้อยขึ้นไปบนหลังคานั่นแหละทุกคนเพราะว่าพวกฟักทองเนี่ยก็นางก็เริ่มย้อยลงมาเยอะแล้วบางลูกก็โตมากบางลูกก็แบบยังแบบยังไม่โตยังเป็นเบบีอยู่บางลูกก็เข้าขั้นวัยรุ่นแล้วนะทุกคนเริ่มจะแตกสาวเริ่มสิแบบว่าออกแพรแม่พันธุ์แล้วค่ะเริ่มสิแบบเออใหญ่มาหือมากเข้าไปแล้วค่ะเราก็ต้องหาอะไรมารองให้เขาเป็นที่นั่งให้เขาทุกคนเบลจะสานที่มันเป็นเชือกฟางนั่นแหละเดี๋ยวจะให้ป้าสอนว่าสานตะกร้าสานอะไรอย่างเงี้ยพวกแบบสมัยก่อนเขาทำแบบเอาเชือกฟางมาสานให้มันแบบห้อยพวกฟักพวกอะไรอย่างเงี้ยได้เนาะแต่ก่อนป้าเบลเคยทำเบลก็เลยจะให้ป้าสอนทุกคนแต่อันเนี้ยเบลก็จะ ยึดเขาไว้ก่อนแล้วเราก็จะให้เขาเลื้อยขึ้นไปด้านบนนะลูกมันย้อยลงมาตามที่เบลคาดหวังจริงๆนะทุกคนลูกฟักทองอ่ะมันย้อยลงมาแบบตรงเตงเลยค่ะเฮาก็หาถุงหาหยังมาใส่ให้เขานะคะแต่เราไม่ได้เอาแบบว่าอ่าเอาถุงพลาสติกมาใส่เลยเพราะว่าถ้ามันไม่เจอแดดไม่เจออากาศมันเปลี่ยนแปลงแบบธรรมชาติเงี้ยนางก็จะไม่โตนะก็จะแบบเสียอะไรเงี้ยเราก็ต้องหาวิธีที่ว่าเป็นวิธีธรรมชาติที่สุดให้เขาแบบว่าช่วยพยุงพวกขั้วของเขาไม่ให้หลุดลงมาเนาะทุกคนแต่พวกเอ่อแต่ขั้วที่ว่าอยู่ตรงฟักทองอ่ะมันแข็งแรงมากนะมันใหญ่มากแล้วจับดูแบบอุ้ยมันแข็งแรงจริงนะทุกคนมันสามารถยึดแบบได้ถ้ามันโตมากกว่านี้เราช่วยมันประคองมันก็จะแบบไปได้ดีไปได้สวยไงทุกคนอ่าแต่ว่าขั้วมันอ่ะใหญ่มากเออมันเลือดอยู่นะถามว่าปลูกอย่างเงี้ยเราก็แบบทำแบบใหม่แบบสับนะถามว่าผู้ใดบ่เคยเห็นนี่แหละมาดูของเบลเด้อว่าเบลจะทำได้หรือเปล่าเบลก็อยากเห็นเหมือนกันว่ามันเลื้อยขึ้นไปด้านบนแล้วมันย้อยลงมาเนี่ยมันจะโตไหมมันจะโตแค่ไหนอะถ้ามันไม่โตหรือว่ามันไปไม่ได้จริงๆเราก็แบบเออเอาไปปลูกลงดินแต่ว่าปีแรกปีนี้ที่เราปลูกอ่ะเราก็เอาหาประสบการณ์แล้วกันนะทุกคนใหญ่เขาตัวได้แต่ลงมือเฮ็ดไปได้จากเหมือนเราชิมอาหารไหนทุกคนอันนี้เราไม่เคยกินเราก็บ่กล้ากินจักเทื่อแต่ถ้าเราลองชิมดูเนี่ยเราจะคุยกับคนอื่นรู้เรื่องนะถ้าเรามีประสบการณ์เรื่องนี้เราก็จะสามารถแบบว่าคุยไปได้เลยว่าเอออันนี้มันเป็นอย่างนี้อันนี้มันเป็นอย่างนี้อ่าประมาณนี้ทุกคนนั่นแหละเบลเป็นคนที่อยากลองนู่นอยากลองนี่มากๆเบลก็เลยปล่อยไว้แบบนี้แล้วเบลก็จะลองทำดูถ้ามันไม่ได้ค่อยว่ากันใหม่นะคะทุกคนค่ะหันมาดูข้าวโพดของเรากันก่อนค่ะต้นข้าวโพดอันนี้เป็นต้นข้าวโพดพันธุ์ สีดำเนาะทุกคนเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนี่แหละแต่ว่ามันเป็นพันธุ์ผสมแต่ว่ามันจะมีสีดำด้วยเนาะก็เริ่มแบบว่าออกดอกแล้วมีแบบว่าใหญ่ๆเขาออกมาแล้วจ้ะจากภาษาไทยเขาเรียกอะไรไม่รู้แต่บ้านเบลเขาเอิ้นม้อยข้าวโพดนะจ๊ะ ทุกคนดูสวนเดินไปเดินมาเพื่อนสาวเบลก็มาแล้วนะทุกคนเพื่อนมาจากสมุทรปราการนี่แหละเพื่อนที่ว่าโตมาด้วยกันที่ว่าเล่นมาด้วยกันบ้านอยู่ถัดไปอีกสักสามหลังอะไรทุกคนไงมานับกันจ้ะก็เลยจะกลับไปทำงานแล้วมาตั้งแต่วันที่สามสิบนั่นแหละทุกคนก็มาจอยกันอยู่ที่บ้านนี่แหละพอจะกลับบ้านเบลก็เลยบอกเพื่อนว่าให้แวะมาหาหน่อยมาเก็บเอาผักไปกินด้วยเนาะก็ให้เพื่อนเอาถือกะละมังค่ะกับเก็บบักฮอกบักฮุ่งให้เพื่อนแล้วก็เก็บสลัดนะคะให้เพื่อนเอาไปสู่หมู่ที่ทำงานกินเนาะผักสลัดแบบไปจอยกันเมี่ยงปลาเผาอะไรอย่างเงี้ยไปซื้อปลามาอย่างเดียวผักเราก็เอามาสดๆจากสวนนะ import จากอีสานบ้านเฮานี่แหละค่ะกรุบกรอบมากเด้งดึงเด้งดึงปั่นค้นปลูกเลยค่ะ <laughs> ช่วงเทศกาลปีใหม่นะทุกคนเพลงเด้งดึงเนี่ยเออมันชื่อเพลงเด้งดึงเพลงอย่างซื้อเด้งดึงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่พอฟังแล้วมันจังหวะมันโจ๊ะจริงๆทุกคนแล้วแบบว่าอ่าบ้านตรงข้ามเนี่ยเปิดตั้งแต่แปดโมงฮอดเที่ยงคืนกักเพลงเด้งดึงเนี่ยมาเป็นแบบแปดสิบแปดรอบเบลก็ฟังจนแบบเออกูจะสิร้องนำเขาได้ละล่ะสู <laughs> อ่ะเด้งดึงอ่ะเด้งดึงบอกอยู่หั่นล่ะพอเข้าได้ก็เด้งดึงเด้งดึง <laughs> นั่งอยู่ในสวนก็เด้งไปตามเขาได้ยินเสียงเพลงทุกคนเออเดาแงเดาแงนไปถ้าต้นกล้วยมันพูดได้หนูอ้าอย่ามาคานกูเด้ออย่ามาหะกูเด้อก็จะว่าได้เนาะ <laughs> เบลก็จะเก็บผักที่มีในสวนนี่แหละทุกคนผักบางอย่างเพื่อนเบลก็กินไม่เป็นนะทุกคนกินบ่เป็นกินเป็นแต่ผักสลัดค่ะเป็นคนอีสานก็จริงนะทุกคนเบลเองก็กินไม่เก่งเหมือนกันผักก็คือเล่นน่ะนะก็เล่นไปน้ำกันได้ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะกินง่ายๆก็จะเป็นผักสลัดนี่เออเฮากินได้เพื่อนก็บอกเพื่อนชมสวนอวดสวนอวดความสุขอวดหมู่ทุกคนค่ะแบบเป็นคนขี้อวดขี้อวดเด้แบบมาเบิงมาไม่ได้แบบว่าแบบอยากจะอวดเพื่อนแบบว่าแบบกูดีกูนั่นนะแต่คือเรามีความสุขเราก็อยากให้หมู่เห็นว่าเออนี่เนอะมึงมาเบิงมึงมาเบิงถ้ามันโตน่ะจะเอาไปให้เพื่อนกินด้วยทุกคนมะม่วงเบามะม่วงเบาก็ออกลูกก็คุยให้เพื่อนฟังว่าวันนั้นไปซื้อแล้วไปซื้อกับผู้บ่าวค่ะเขาก็เลยลดให้สองร้อยเพื่อนก็ได้ว่าเออ number one ที่หนึ่งแล้ว <laughs> เรื่องตอนราคากับแม่นมึงนี่แหละ <laughs> ผักคะน้าของเราก็โตเยอะเนาะทุกคนเราก็เลยเก็บไปให้เพื่อนเอาเอาไว้ไปผัดคะน้าใส่หมูกรอบใส่หมูสามชั้นอะไรก็ว่าไปนะทุกคนมันก็อร่อยนะคะน้าเห็ดหอมเนี่ยต้นมันลำต้นมันอ่ะอวบอวบมันจะแบบกรุบกรอบมากทุกคนใบมันก็แสบเนาะแต่บางคนไม่ชอบกินใบบางคนไม่ชอบกินก้านอย่างนี้ก็มีนะเบลก็เพิ่งเคยเห็นเห็นในหนังแต่ว่าไม่เคยเห็นในชีวิตจริงแต่สำหรับเบลก็กินทุกหมดทุกอย่างนั่นแหละถ้ามันเป็นผักที่แบบว่าอ่ามันไม่ขมนะเราก็กินได้นะทุกคนแต่กะหล่ำยังไม่โตถ้ากะหล่ำโตก็จะเก็บให้เพื่อนอยู่ของยังไม่โตเลยทุกคนยังห่อแต่บางอันอะห่อใบสวยมากแต่บางอันอะหนอนมันกินจิกเข้าไป ด้านในข้างในน่ะทุกคนนั่นแหละถ้ามันจิกเข้าไปด้านในแล้วอ่ะตัวกระหล่ำอ่ะมันจะไม่ห่อมันจะไม่โอบอุ้มกันนะทุกคนเหมือนใจกลางมันแตกสลายไปแล้วนะนั่นแหละบอกเลยว่าเรื่องหัวใจนี่ถ้าได้แตกสลายแล้วนี่สิกลับขึ้นไปแบบโอบอุ้มอ่ะเป็นไปไม่ได้เห็นบ่แต่ขนาดกระหล่ำก็ยังใจแตกสลายไปบ่มีการโอบอุ้มบ่สานต่อค่ะย่อยสลายไปตามกาลเวลาก็คือตายจากกันไปเลยเห็นไหมขนาดผักมันยังมีวิวัฒนาการแบบนี้เลยถ้าสมมุติว่าเป็นใจคนนะอืมนะเราต้องแบบว่าการเดินหน้าก็คือการเริ่มต้นใหม่หนังสือเล่มเก่าก็อ่านจบคือเก่าผู้ใดอยากแก้ไขปรับปรุงหนังสือเล่มใหม่ก็เอาที่สบายใจเลยเด้อแต่ว่าสำหรับเบลนั้นก็คือเดิมๆก็อ่านคือเก่าอ่านไปก็โอ้ยเตะแม่นเข้าป่าดอกละแนวจั่งซี้ <laughs> ผักชีของเราก็คือเยอะมากเบลปลูกไว้ก็รอเพื่อนว่าเมื่อจะมาซุมแซวกินจอยกินกับครอบครัวนี่แหละทุกคนก็ปลูกกินเนาะพอมันเยอะใช่ไหมมันเริ่มแบบแก่แล้วเบลก็เลยเอาออกให้เพื่อนหมดเลยเอาไปแจกหมู่อยู่หม่องเฮ็ดงานก็ได้นะ แล้วก็เบลก็จะปลูกใหม่เพราะว่าผักชีที่เบลปลูกไว้ตรงล้อรถนั่นน่ะก็ขึ้นมาเยอะมากแล้วทุกคนเขาเจอดินใหม่ดินที่ว่าป้าเบลอะเอาสั่งมาให้นั่นแหละเบลตากไว้แล้วคราวนี้พอเราเอาไปใส่เราผสมดินที่ว่าเบลผสมให้ทุกคนดูวันนั้นน่ะก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าผักโตเร็วกว่าดินที่เบลเอามาจากหลังบ้านด้วยนะทุกคนผักโตเร็วมากเลยแต่ถามว่าดินหลังบ้านดีไหมมันก็ร่วนซุยดีแหละทุกคนแต่พอเราเปลี่ยนจากพื้นที่ตรงนั้นอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะอุดมความอุดมสมบูรณ์มันก็จะหายไปเล็กน้อยพอย้ายมาตรงนี้มันก็จะไม่ค่อย perfect สักเท่าไหร่นะเดี๋ยวเบลจะเอาออกใช่ไหมแล้วเบลก็จะพรวนดินใหม่แล้วก็จะเอาดินที่อยู่หน้าบ้านมาผสมกันด้วยนะกับผสมผสานกันไปนะจ๊ะแล้วมันก็จะปลูกผักมันก็สิงามไปอีกนะหาอะไรมาอันนู่นมานี่มาปลูกไปว่าจะเอากวางตุ้งดอกอะทุกคนมาปลูกนั่นแหละกวางตุ้งดอกกระแซบเด้อยอดเขานะลวกกินกับแจ่วนะป้าสุดยอดเลยนะคะตอนนี้ก็เป็นการจัดแจงผักใส่ถุงให้เพื่อนเนาะเบลไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรแล้วก็ไม่ได้ดึงรากออกนะทุกคนก็จะเอาใส่ถุงแบบนี้แล้วก็จะใส่น้ำตรงรากเขานิดนึงแล้วก็ให้เพื่อนเอาใส่เอากล่องไปวางเพื่อที่จะมันมันจะไม่ล้มเพราะว่าเลือดเพื่อนเอารถส่วนตัวมาไงทุกคนนั่นแหละมันก็ค่อนข้างที่จะดูแลง่ายพอไปถึงกับถึงจะเจ็ดแปดชั่วโมงยังไงเราก็เอาไปเองไปถึงบ้านเราก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้หรือเอาไปล้างแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้มันก็สดเหมือนเดิมนะคะใบกระเพราใบกะเพราก็ว่าจะตัดให้เพื่อนเพื่อนบอกว่าอุ้ยไปถึงนู่นก็กินได้ไม่นานอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเออเอาเอาแบบแบบกระถางปลูกไปเลยไหมล่ะเพื่อนว่าก็ได้นะอะไรเงี้ยก็จัดให้เพื่อนไปเลยหนึ่งกระถางใหญ่ๆนะคะจักสิเกิดบ่เกิดบ่รู้เดี๋ยวขอมาอัปเดตนะก็บอกเพื่อนอยู่นะคะเอาไว้ตรงที่แดดๆเด้อไม่ใช่ว่าเทน้ำจมน้ำปอดปอดท่วมน้ำตายเด้อผักฉันก็ว่าอุ้ยฉันปลูกบ่ดีฉันสิบ่ได้เด้ <laughs> รดน้ำครั้งเดียวพอแล้วก็เอาไว้ตรงแดดเขาชอบแดดมากเลยใบกะเพราเนี่ยทุกคนถ้าเราเอามาเพาะมาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในร่มเหมือนเขาจะสวยเติบโตแต่พอเขาโตขึ้นมาเยอะๆนะเขาจะมักแดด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 นะเขาชอบมากเลยทุกคนรดน้ำเขาเอาแค่ครั้งเดียวพอพรวนดินให้เขาแบบว่าอ่าสม่ำเสมอมันก็จะเคี้ยวยุ่งฉันแล้วเราก็ ตัดที่ว่ามันเป็นอ่าเขาเรียกอะไรที่มันเป็นดอกมันนะทุกคนที่แหลมๆเป็นดอกนั่นเองตัดออกใบมันก็จะแตกผุผะผุผะขึ้นมาเลยสุดยอดมากใบกะเพรานี่ไม่แหละเขาบอกว่ากินใบก็ต้องแบบตัดพวกเมล็ดพวกดอกมันออกนะใบมันก็จะแตกออกมาโอ้ยกินแทบจะไม่ทันแหละทุกคน หน้าเทศกาลตอนมาถึงเจอกันใหม่ๆโอ้มีความสุขมากเลยทุกคนนานๆเจอเพื่อนทีอะไรอย่างนี้เนาะพ่อมูสิกลับบ้านเท่านั้นแหละมันทำไมเป็นรู้สึกเคว้งคว้างวะ <laughs> มันละเป็นเงาเงาจังไดบุเหมือนเราได้เจอกันแค่แป๊บเดียวเองเนาะแต่ว่าทุกคนก็มีหน้าที่เป็นของตัวเองก็ต้องทำมาหากินสร้างชีวิตครอบครัวไหนจะลูกไหนจะอะไรอีกเนาะปัญหาจิตปาถะชีวิตก็ต้องอยากได้อยากมีก็ต้องไปหาไปสร้างคันบ่ออกไปมันก็บ่ได้บ่มีบ่มีประสบการณ์คือเพิ่นนะเบลอะไปมาพอแล้วแหละสำหรับเบลเบลก็อยู่บ้านเบลก็ถือว่าอยู่ได้นะเทศกาลมันไม่หนีหายเราไปไหนหรอกทุกคนยังไงเพื่อนก็กลับมาบ้านอยู่แล้วนะคะตัวเราเองก็นี่แหละใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะคะมีคิดถึงอะไรเงี้ยเราก็โทรหากันก็ได้นะทุกคนจัดแจงอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เอาของมาขึ้นรถนะคะเพื่อนเบลก็จะขับรถจากบ้าน นากลางเนี่ยไปถึงสมุทรปราการก็ เจ็ดแปด ชั่วโมงนะทุกคนก็นานอยู่เบลอ่ะไม่ค่อยมีญาติที่ไหนนะคะทุกคนค่ะจะมีก็แม่ที่ว่าอยู่ไกลใช่ไหมแม่ก็ยังไม่ได้ปิดหน้ายางถึงแม่จะไม่ได้ทำแบบกรีดยางเยอะแต่พ่อแกทำไงทุกคนพ่อน้องชายแกก็ทำอยู่ถ้าช่วงปิดหน้ายางของภาคใต้ก็จะเป็นประมาณเดือนกุมภาแม่เบลอ่ะจะไม่ค่อยได้เที่ยวช่วงเทศกาลเหมือนคนอื่นนะก็คือทำต้องแบบว่าอยู่ในสวนเนาะคือต้องเราเข้าใจชาวสวนน่ะเขาก็จะทำงานแบบนี้ช่วงปิดหน้ายางก็จะเป็นช่วงแบบว่าที่เขาพักผ่อนนั่นแหละก็จะเป็นช่วงเดือนกุมภานู่นแหละมั้งทุกคนคงจะเห็นแม่เบลมาหาหน้าเทศกาลเนี่ยจะไม่เห็นหรอกเนี่ยไม่ต้องแปลกใจเลยทำไมไม่ไม่เจอแม่ทำไมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นญาติพี่น้องก็จะอยู่ใกล้ๆกันพี่เตยป้าอีกคนนึงก็อยู่ตรงนี้ลุงเบลก็อยู่หนองคายอย่างเงี้ยวันนั้นก็เจอลูกๆของลุงอ่าพี่ๆเขาก็มาเหมือนกันแต่ว่าวันนั้นเป็นวันแห่พระป่าเบลไม่ได้ถ่ายคลิปมันอีลุงตุงนั่งแห้งจากหยังเป็นหยังค่ะทุกคนค่ะเลี้ยวหาเอื่อยกับว่าเห็นมุนนายะค่ะคนเยอะมากทุกคนแต่เราก็นึกถึงกันเสมอนะคะญาติที่ห่างๆไกลๆก็ยังมีป้าอีกคนนึงที่อยู่ออสเตรเลียที่แกเป็นเจ้าของอ่าบ้านหลังนี้นั่นแหละทุกคนก็ไม่ได้มาบ่อยขนาดนั้นนะเทศกาลแกก็ไม่ได้มาทุกปีเนาะบางทีห้าหกปีมาบางทีสองสามปีมาอะไรอย่างเงี้ยค่าตั๋วค่าอะไรมันก็แพงเข้าใจซึ่งกันและกันเนาะคิดฮอดก็โทรหากันคือว่าล่ะกับแม่เบลก็เหมือนกันเพราะทุกคนมีหน้าที่แตกต่างกัน support กันอ่าให้กำลังใจกันเนาะแบบนี้ดีกว่านะคะทุกคนค่ะเพื่อนเบลก็ขึ้นรถขึ้นอะไรเนาะส่งมูไปแล้วป๊าดเป็นอีหยังที่แบบว่าทรมานใจทุกทีไม่เป็นอย่างนี้นะทุกคนอยู่ดีๆก็แบบว่าเออคือจังสิหายนี่แหละสู้ คิดฮอดหมู่ไปจั่งซั้นบ่อยากให้มันเมือเลย มันเป็นเหงาๆ มันเป็นเคว้งคว้างยังไงล่ะทุกคน โอ้เนาะ bye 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 โชคดีเดินทางปลอดภัยเด้อ ส่งเพื่อนเรียบร้อยเราก็กลับเข้ามาบ้านทุกคนมาดูสวนของเราต่อแล้วก็ไปทำกับคงกับข้าวให้เด็กๆนะคะ ก็มืดก็ค่ำกันไปเนาะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ